แม่ตื่นเช้า ไป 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 กลิ้งให้เสร็จ กลิ้งให้แล้ว กลิ้งให้แล้ว เดี๋ยวก็พาไปทำธุระเสร็จก็ป้านางก็ไปขายของนะคะ ก็ออกไปเมืองแต่เช้า ไปตลาดนะคะ เบิ่ง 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 เกาพุงด้วย เกาพุงด้วย มุ่นเบิดละ มันนอนน่ะ มุ่นเบิด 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 ไป ไป ไปฉี่ไป ไปฉี่ไป มา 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 สิไปเปล่าๆ บ่ได้ ไปเปล่าๆ บ่ได้ ต้องมีเชือกจูง มีเชือกจูง เดี๋ยวนะ ไอ้รอดเมื่อกี้ป้านางไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะ เอาผ้าไปตากข้างหลังนะ บักรอดก้มส่องหา เอ้า แม่ตัวนั้น ประมาณนี้นะ บักรอดก้มส่องเบิ่ง เฮ็ดคือคนไหมคะ น่ารัก ประมาณนี้อะ ดิ้นเมื่อยแล้วก็เป็นจั่งซี้บ่ นี่พี่นีโออยู่บ้านนะ พี่นีโออยู่บ้าน พี่นีโออยู่บ้านนะ วันนี้พี่นีโอจะช่วยดูเด็กๆ วันนี้วันหยุดค่ะ วันอาทิตย์ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งความฟิน ความฟินของบักหมู เกาพุง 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 ความฟิน นิดนึง นิดนึง เกาพุงนิดนึง อันนี้ก็คือหญิงเล็กนะ หญิงเล็ก หญิงเล็กกับแม่ ดีๆ ฮ้องเอิ้นผู้บ่าวอยู่เมื่อกี้นี่ เว่อร์เว่อร์เว่อร์อยู่ ส่องเห็นผู้บ่าวหยอกกันอยู่ข้างนอกนะคะ ผู้บ่าวของเพิ่น ดูหน้า จะฟินไปขนาดไหน ไหนเบิ่ง หมูฟิน ไป เอามาใส่เชือกแล้ว ตื่นแล้ว ไป เชือกจูง เดี๋ยวฟินเกิน ฟินเกิน ฟินเกิน แล้วเกาพุงให้ก็จะ เดี๋ยวน้ำล้นนะ เดี๋ยวแม่ไปปิดปั๊มน้ำก่อน แป๊บนึงนะ ปิดปั๊มน้ำก่อน เพราะว่าเปิดปั๊ม เด็กพี่นีโอ น้ำล้น น้ำล้น ปิดปั๊มน้ำก่อน นี่นะคะ เพราะว่าคือใช้น้ำได้สองทางค่ะ จากประปาหมู่บ้าน ถ้าประปาไม่เปิดหรือน้ำไม่ไหลจั่งซี้นะ เฮามีปั๊มสำรองอยู่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะหมู หมู หมูไปกับแม่ไหม ไปบ่ มา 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 ขึ้นบ้าน มา <coughs> เฮ้ย ไหวไหม ไหวไหม หัวสักแน่ หัวสักลงได้แน่ ขึ้นได้ส่ำนี้ล่ะ ไม่ได้ขึ้นบนบ้าน ไปเอาเชือกจูงมานะคะ บรรยากาศข้างนอก ไป เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำปะ ไปทำธุระ มาพี่มา แม่บ่ได้เอาเชือกจูง กระสันพาขึ้นไป ลงมา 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 มา ลงมา อย่าเว้ายาก เร็วๆ การขึ้นนอนข้างบนค่ะ บ่ทน อัน ย่างขึ้นย่างลงเวลาเข้าห้องน้ำจั่งซี้นะ นอนข้างล่างเนี่ย พาไอ้หมูนอนข้างล่าง แล้วก็จะออกแต่เช้า แต่วันนี้วันหยุด วันหยุด ถ้าลูกค้าส่วนใหญ่จะมีเด็กๆ ครอบครัวเนี่ย เพิ่นมาเมืองจั่งซี้นะคะ มาธุระเมืองหรือว่ามาเที่ยวจั่งซี้นะคะ ขากลับเพิ่นก็จะแวะกินข้าว กินก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้นะ มาลงมา เก๊กหล่ออยู่หั่นล่ะ มา มา ลงได้บ่เนี่ย ขาสั้น ขาสั้น เดี๋ยวจะไปหาดีดีบุญรอดอยู่ เพราะนั้นเขา <laughs> บ่กล้าลง บักหมูบ่กล้าลง บ่กล้าลงว่ะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้ป้านางนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นค่าอาหารของเด็กๆ ช่วยๆ กันค่ะ ช่วยๆ กัน เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ป้านางก็กำลัง คือมันต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่ง ลูกชายสิทักมาบอกแม่ตลอดล่ะค่ะ เดี๋ยวลูกค้าติดแม่ก็โอเคแล้ว ขอแค่คนที่กินไปแล้วเขากลับมากินอีกจั่งซี้นะ ก็แสดงว่าของแม่เนี่ย อาหารของแม่ก็โอเคแล้ว ทักมาให้กำลังใจตลอดล่ะค่ะ ลูกชายนะ ลูกสาวด้วย จิงเกอร์เบล แล้วก็วดนะคะ โชกุน <laughs> บ่ได้ใส่เสื้อเนี่ย มันเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าบ่หนาวแล้ว บักหมูฮ้อนแล้ว ถ้าอยู่บ้านก็โอเคนะคะ เพราะว่าอากาศอยู่บ้านมันสิบ่ฮ้อนนะ <coughs> บ้านป้านางหน้าฮ้อนนี่สิบ่ฮ้อน จะเย็นนะคะ แต่ถ้าไปร้านเนี่ย ก็จะอีกแบบหนึ่ง เพราะที่นั่นร้อนมากนะ ขนาดหมูไปหน้าหนาวยังเซาหาบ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 นะ อยู่นี่แหละ อยู่บ้าน เฝ้าบ้าน ไล่ไก่ ปะหมูปะ มันเป็นช่วงจังหวะ บ่แม่นว่าเฮาเป็นหยัง บ่ถ่ายเด็กน้อยให้ครบจั่งซี้นะคะ มันเป็นช่วงจังหวะที่กล้องอยู่ใกล้ผู้ใดก็ถ่ายผู้นั้น ฟังเสียงป้านางคือจั่งแหบทั่วทีป แหบคัก มา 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 เดี๋ยวแม่พาไปฉี่ พาไปเยี่ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวสิไปละ แล้วแต่เช้า เฮ็ดหยังแล้วแต่เช้าก็สิแบบ ก็ได้ขายเร็ว บางวันทำยังไม่เสร็จ ลูกค้าก็มาก็ทำให้ก่อน เป็นเคสพิเศษนะคะ ก็ทำให้ก่อนเหมือนกันนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เห็นผักสดอยู่ตลาดนี่ แล้วก็มาเห็นผักที่เขาซื้อมาขายต่อบ้านเฮา โอ้ เห็นแล้วคนละเรื่องเลย แบบผักที่ตลาดถูกมาก แล้วก็สดนะคะ มีตัวเลือกเยอะแยะเลย แล้วก็มีคุณแม่ แม่คนหนึ่งนะ ป้านางไปซื้อผักลาวเนี่ย สมมุติซื้อ 50 เนี่ย ลาวแถม ประมาณ 30-40 การแถมหยิบนั่นหยิบนี่ใส่ให้ บ่แม่นว่าสิแถมทุกคนแล้ววะ เอ็นดูแล้ววะ บ่แม่นแถมทุกคนเด้ บ่ถูกชะตาก็บ่ได้ให้เด้ ลาวว่าจั่งซี้นะคะ คุณแม่คนนั้นขยันมากนะ ขายผักสดที่ตลาด มาแต่เช้าฮอดค่ำก็ยังเห็นเด้ บางทีป้านางไปตลาดค่ำๆ ก็ยังเห็นลาวเด้ค่ะ บ่ฮู้ว่าแม่จะพูดอีกนานไหม เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กำลังใจด้วยนะคะ ดูคลิปให้ด้วย ช่วยๆ กันค่ะ เด็กๆ ก็จะได้มีค่าอาหารและค่าขนมนะคะ เดี๋ยวพยายามลงคลิปให้ดูบ่อยๆ ค่ะ โอ้โห บรรยากาศยามมื้อเช้า ตะเว็นบ่ทันขึ้นเทื่อเด้เนี่ย สวัสดีค่ะ คิดถึง FC ทุกคนค่ะ ติดตามทางเฟซบุ๊กก็ป้านางแม่ค้ายูทูปเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ